รายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สื่อนำสัญญาณแบ่งออกเป็นสองประเภท 1. สื่อกลางแบบมีสาย Guided Media 2. สื่อกลางแบบไร้สาย Unguided Media สื่อกลางแบบมีสาย Guided Media แบ่งออกเป็น 3 ประเภท 1. สายคู่ตีเกลียว แบ่งได้มี 2 ลักษณะคือ สาย UTP และสาย STP 2. สายโคเอ็กเชียล 3. สายใยแก้วนำแสง สายคู่ตีเกลียวแบบมีฉนวนหุ้ม Shielded Twisted Pair สายสัญญาณแบบ STP จะมีฉนวนพิเศษหุ้มเพื่อป้องกันคลื่นรบกวนจากมอเตอร์ไฟฟ้า สาย STP ยังมีชั้นโลหะหุ้มรอบลวดทองแดงทั้งหมดอีกด้วย ชั้นโลหะนี้อาจเป็นแผ่นฟอยล์หรือโลหะถักรอบ ซึ่งชั้นโลหะที่เป็นแบบถักจะเป็นฉนวนดีกว่า แต่จะทำให้สายมีน้ำหนักมาก ขนาดใหญ่ และมีราคาที่สูงขึ้นมากด้วย สายคู่ตีเกลียวแบบไม่มีฉนวน Unshielded Twisted Pair สายประเภทนี้เรียกสั้นๆว่าสาย UTP เป็นสายโทรศัพท์ที่ใช้กันอยู่ทั่วไป และสายทองแดงแต่ละเส้นจะมีฉนวนหุ้ม แต่จะไม่มีฉนวนหุ้มระหว่างฉนวนชั้นนอกกับสายทองแดง สายแต่ละคู่จะพันเข้าด้วยกันประมาณ 6 รอบต่อนิ้ว ข้อดีของสายแบบ UTP คือ มีราคาไม่แพง ติดตั้งง่าย แต่มีข้อเสียตรงที่ส่งข้อมูลได้มีความเร็วสูงไม่มากนัก และสามารถถูกสัญญาณรบกวนได้ง่าย สายประเภทนี้เหมาะสำหรับการส่งข้อมูลระยะใกล้ๆ และความเร็วสูงไม่มากนัก สำหรับทางหัวต่อของสายจะใช้หัวต่อแบบ RJ45 สายโคเอ็กเชียลแบบหนา สายโคเอ็กเชียลแบบหนา หรือสาย RG8 เป็นสายสัญญาณที่มีการรบกวนในระดับต่ำ เนื่องจากฉนวนที่มีขนาดใหญ่ ทำให้สายโคเอ็กเชียลสามารถส่งข้อมูลได้ความยาวถึง 500 เมตร ในแต่ละจุดของเครือข่าย แต่เนื่องจากน้ำหนักที่มากและขนาดที่ใหญ่ ทำให้สายโคเอ็กเชียลขาดความคล่องตัวในการจัดสายให้เข้าตามมุม ทำให้การติดตั้งส่วนใหญ่จะทำโดยการวางไว้บนพื้นแทน แต่ปัจจุบันจะไม่มีการติดตั้งเครือข่ายโดยใช้สายโคเอ็กเชียลแบบหนาแล้ว เพราะสายสัญญาณขาดความคล่องตัว มีค่าใช้จ่ายสูง มีความยุ่งยากในการติดตั้ง และมีความเร็วในการรับส่งข้อมูลที่ต่ำ สายโคเอ็กเชียลแบบบาง สายโคเอ็กเชียลแบบบาง หรือสาย RG58 เป็นสายสัญญาณที่มีความยืดหยุ่นกว่า เพราะมีขนาดของลวดแกนกลางที่เล็กกว่า มีขั้นตอนในการติดตั้งง่ายกว่า สายโคเอ็กเชียลแบบหนา ทำให้สามารถลากสายสัญญาณเชื่อมต่อไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องได้โดยตรง ซึ่งสามารถลากสายสัญญาณได้ยาวถึง 158 เมตรต่อ 1 จุดของเครือข่าย แต่ก็ยังมีความยุ่งยากในการติดตั้งอยู่ การใช้สายโคเอ็กเชียลแบบบางในปัจจุบันมีน้อยมาก ถือว่าเป็นเทคโนโลยีเครือข่ายที่ไม่ใช้แล้ว เช่นเดียวกับสายโคเอ็กเชียลแบบหนา เนื่องจากความยุ่งยากในการติดตั้ง ความเร็วในการรับส่งข้อมูลที่ต่ำ แม้ว่าสายสัญญาณจะมีราคาถูกกว่าสายโคเอ็กเชียลแบบหนาก็ตาม สายใยแก้วนำแสง สายใยแก้วนำแสง หรือไฟเบอร์ออปติก ถูกสร้างจากซิลิคอนออกไซด์ ทำให้มีลักษณะคล้ายท่อแก้ว หรือพลาสติก สายใยแก้วนำแสงเหมาะสำหรับการใช้เป็น backbone ที่ต้องส่งข้อมูลปริมาณมาก ๆ และต้องการความเร็วสูง โดยเฉพาะการเชื่อมต่อระหว่างอาคาร เพราะความทนทานต่อความชื้นและสภาพแวดล้อมนอกตัวอาคาร นอกจากนี้สายใยแก้วนำแสงยังมีความปลอดภัยมากกว่าสัญญาณที่ใช้ลวดทองแดงในการนำสัญญาณอีกด้วย เพราะสายใยแก้วนำแสงจะไม่มีการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา ทำให้ยากต่อการดักจับสัญญาณ สายใยแก้วนำแสงจะมีข้อด้อยในเรื่องการติดตั้งและการบำรุงรักษาที่มีค่าใช้จ่ายที่สูง สื่อกลางแบบไร้สาย Unguided Media แบ่งออกเป็น 4 ประเภท คือ 1. ระบบอินฟราเรด 2. คลื่นวิทยุ 3. ระบบคลื่นไมโครเวฟ 4. ระบบดาวเทียม ระบบอินฟราเรด คลื่นประเภทนี้จะเป็นคลื่นที่เป็นเส้นตรง ไม่สามารถทะลุผ่านสิ่งกีดขวางได้ เราจะพบคลื่นประเภทนี้ในการสื่อสารระยะใกล้ๆ เช่น ระหว่างคอมพิวเตอร์2เครื่อง ระหว่างคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือ และเนื่องจากสัญญาณคลื่นเป็นเส้นตรง ทำให้สัญญาณนี้ไม่ไปรบกวนระบบการสื่อสารอื่นๆ แต่ก็มีข้อเสียตรงที่ไม่เหมาะสมกับการติดต่อทางไกล คลื่นวิทยุ การใช้คลื่นวิทยุทำให้การสื่อสารสามารถทำได้เป็นบริเวณกว้าง สามารถใช้ได้ทั้งการสื่อสารข้อมูลภายในอาคาร หรือการสื่อสารข้อมูลระดับจังหวัด โดยผู้ส่งจะต้องมีเครื่องส่งสัญญาณ และผู้รับจะต้องมีเครื่องรับสัญญาณ การสื่อสารโดยใช้คลื่นวิทยุนี้ได้แก่ ระบบแลนไร้สาย และระบบบลูทูธที่ใช้ในการสื่อสารกันที่มีระยะทางไกลไม่เกิน 10 เมตร ระบบไมโครเวฟ คลื่นนี้จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง และสามารถทะลุผ่านชั้นบรรยากาศได้ การสื่อสารด้วยไมโครเวฟนี้ทำให้สามารถสื่อสารระยะไกลมากๆได้ โดยโหนดที่รับและโหนดที่ส่งจะต้องตั้งเสา หรือติดตั้งจานไมโครเวฟสำหรับรับส่งข้อมูลระหว่างกัน ข้อเสียของการสื่อสารด้วยระบบนี้ก็คือ มีค่าใช้จ่ายที่สูง และเนื่องจากความโค้งของโลกทำให้การรับส่งในระยะไกลๆ จะต้องมีสถานีเพื่อทวนสัญญาณเป็นทอดๆ และเนื่องจากคลื่นนี้มีความถี่สูงทำให้ไม่สามารถทะลุสิ่งกีดขวางไปได้ แต่ระบบนี้ก็มีข้อดีเนื่องจากบริเวณใดที่ยังลากสายใยแก้วนำแสงไปไม่ถึง ก็ใช้ระบบนี้ไปก่อน เมื่อลากสายเรียบร้อยแล้ว ก็นำระบบไมโครเวฟไปใช้ที่อื่นต่อไป และสำหรับบริเวณที่ลากสายไม่สะดวก เช่น ในที่ทุรกันดาร ระบบนี้ก็สามารถนำมาช่วยให้สามารถสื่อสารกันได้ ระบบดาวเทียม ระบบดาวเทียมก็คือสถานีทวนสัญญาณไมโครเวฟที่ลอยอยู่ในอากาศ เนื่องจากดาวเทียมนี้อยู่สูง ทำให้การสื่อสารสามารถทำได้บริเวณที่กว้างกว่า ครอบคลุมพื้นที่ของโลกได้มากกว่า แต่การใช้ดาวเทียมนั้นค่าใช้จ่ายจะสูง เนื่องจากจะต้องมีการส่งดาวเทียม ต้องมีการสถานีภาคส่ง และสถานีภาครับ สำหรับดาวเทียมบางดวงที่อยู่สูงจากพื้นโลกมากๆ จะทำให้เกิดปัญหาความล่าช้าของสัญญาณด้วย อุปกรณ์เครือข่าย ฮับเป็นอุปกรณ์ที่ถูกใช้เป็นศูนย์กลางในการสื่อสารของระบบแลนที่เชื่อมต่อกันแบบดาว และฮับนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยขยายสัญญาณให้แรงขึ้นได้ ฮับแต่ละรุ่นจะมีจำนวนพอร์ตที่ใช้ในการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์จำนวนที่แตกต่างกัน การทำงานของฮับนี้ เมื่อมีเครื่องคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ใดส่งข้อมูลเข้ามายังฮับ ตัวฮับนี้จะนำสัญญาณที่ได้รับมาขยายและส่งไปยังพอร์ตที่เหลืออื่นๆ ทุกพอร์ตคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ใดที่ได้รับสัญญาณนี้ ก็จะตรวจสอบว่าเป็นสัญญาณของตัวเองหรือไม่ ถ้าใช่ ก็จะรับสัญญาณนั้นเข้าไป สวิตช์เป็นอุปกรณ์ที่คล้ายกับฮับ แต่มีความฉลาดกว่าฮับ จะใช้สำหรับเชื่อมโยงเครือข่ายย่อยๆ เข้าด้วยกัน การทำงานของสวิตช์นี้ เมื่อโหนดใดส่งข้อมูลเข้ามายังสวิตช์ มันจะรับข้อมูลที่เข้ามาทางพอร์ต และตรวจสอบที่อยู่ของข้อมูล ผู้รับ จากนั้นจะส่งข้อมูลไปยังพอร์ตที่ผู้รับต่ออยู่เท่านั้น โดยจะไม่ส่งไปยังพอร์ตอื่นๆ ในเครือข่าย เราเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ทำงานในระดับ Network Layer อุปกรณ์ตัวนี้มีความสามารถสูง ทำหน้าที่ในการแยกเครือข่ายให้ออกเป็นเครือข่ายย่อยหลายเครือข่าย เราเตอร์มีหน้าที่สำคัญคือ สามารถกำหนดหรือเลือกเส้นทางในการรับส่งข้อมูลจากเครือข่ายคอมพิวเตอร์หนึ่งไปยังอีกเครือข่ายหนึ่ง หรือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ โดยจะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดในการส่งข้อมูลไป อุปกรณ์สำหรับการสื่อสาร เทอร์มินอล เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ต้นทางหรือปลายทางที่ทำหน้าที่ในการส่งและรับข้อมูล ได้แก่ เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลทั่วๆไป Personal Computer โมเด็ม เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลทางโทรศัพท์ เนื่องจากระบบคอมพิวเตอร์เป็นระบบดิจิตอล แต่ระบบของสายโทรศัพท์เป็นระบบที่ส่งสัญญาณแบบอนาล็อก ดังนั้นจะต้องนำโมเด็มมาใช้ เพื่อให้คอมพิวเตอร์สามารถสื่อสารข้อมูลกันทางโทรศัพท์ที่มีอยู่แล้ว คำว่าโมเด็ม จะทำงานในการแปลงสัญญาณระหว่างสัญญาณดิจิตอลและสัญญาณอนาล็อก เพื่อส่งข้อมูลดิจิตอลผ่านโทรศัพท์นั่นเอง อุปกรณ์ทวนสัญญาณ รีพีเตอร์ อุปกรณ์ทวนสัญญาณเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ทำหน้าที่ในการย้ำสัญญาณ เนื่องจากสัญญาณที่ส่งผ่านตัวกลางจะอ่อนกำลังลงตามระยะทางที่เพิ่มขึ้น การอ่อนกำลังของสัญญาณทำให้ไม่สามารถส่งข้อมูลไปตามเส้นทางที่เป็นระยะทางไกลๆได้ จึงต้องมีอุปกรณ์เพื่อช่วยทำให้สัญญาณที่อ่อนกำลังกลับมามีความชัดเจนเหมือนข้อมูลจากต้นทาง ดังนั้น อุปกรณ์ทวนสัญญาณจึงทำให้ช่วยเพิ่มระยะทางในการส่งข้อมูลของเครือข่ายได้ เครื่องขยายสัญญาณ เป็นอุปกรณ์ขยายสัญญาณ โดยมีหน้าที่การทำงานเหมือนกับรีพีเตอร์ แต่จะใช้กับสัญญาณอนาล็อก โดยเมื่อสัญญาณอนาล็อกอ่อนกำลัง เครื่องขยายสัญญาณจะทำหน้าที่การขยายสัญญาณที่อ่อนกำลังให้มีค่าเพิ่มขึ้น ใกล้เคียงหรือมีค่าเท่ากับสัญญาณเดิม แต่ข้อเสียของเครื่องขยายสัญญาณคือ มักจะขยายสัญญาณรบกวนที่ผสมมากับสัญญาณข้อมูลด้วย หัวต่อสัญญาณแบ่งออกเป็น2แบบคือ 1. ขั้วต่อแบบ BNC และสายโคเอ็ก 2. ขั้วต่อแบบ RJ45 และสาย UTP ขั้วต่อแบบ BNC และสายโคเอ็ก ข้อดีที่เห็นคือการเข้าสายง่ายด้วยเครื่องมือธรรมดา ต่อเครื่องเข้าด้วยกับวงจรได้มากกว่า2เครื่อง โดยไม่ต้องมีฮับทำให้ประหยัดมากกว่า ข้อเสีย ถ้ามีสายจุดใดจุดหนึ่งปลายปิด จะทำให้ระบบล่มทั้งวงจรเลยทีเดียว ห้ามลืมปิดท้ายสายด้วยเทอร์มินอลเด็ดขาด ขั้วต่อแบบ RJ45 และสาย UTP ข้อดี ถ้าทำเป็นระบบใหญ่มีหลายเครื่องเชื่อมต่อกัน เมื่อสายใดสายหนึ่งปลายเปิด จะไม่มีผลกระทบต่อระบบเลย ไม่ต้องมีหัวต่อปิดท้าย ข้อเสีย การเข้าสายกับหัว RJ45 ต้องมีคีมบีบเฉพาะ การจัดเรียงสายต้องทำตามแบบข้อกำหนด เมื่อต้องการระบบใหญ่ ต้องใช้อุปกรณ์กระจายสัญญาณคือฮับ ด้วยการทำให้ระบบมีราคาสูงขึ้น